สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกๆคนนะครับกลับมาพบกับผม PiJero และยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ Clorinde แชมเปี้ยน duelist สาวที่แข็งแกร่งที่สุดใน Fontaine และเป็นตัวละครที่มีแอนิเมชันสกิล ultimate ที่สวยที่สุดในเกม เรียกได้ว่าสวยยังกับ cutscene วันนี้ผมจะมาพูดถึงสกิลคร่าวๆของ Clorinde วิธีการเล่น แนวทางการปั้น และก็แนวทางการจัดทีมของ Clorinde นะ ไม่รอช้าละเรามาเริ่มกันเลยสำหรับสกิลเนี่ยผมก็ขอเริ่มที่สกิล E สกิลนี้เนี่ยเป็น signature ของ Clorinde เลยก็ว่าได้สกิล E เนี่ยเมื่อกดแล้ว Clorinde จะเข้าสู่สถานะ Night Vigil ในสถานะนี้เนี่ยการโจมตีปกติของ Clorinde จะเปลี่ยนเป็นการยิงปืนแทน โดยการยิงปืนของ Clorinde เนี่ยจะยิงออกมาเป็น damage ธาตุไฟฟ้าที่ไม่สามารถถูกซ้อนทับได้ ก็คือจะไม่โดนผลจากการเคลือบธาตุของเบนเน็ต C6 หรือว่าชงหยุน และไม่สามารถชาร์จโจมตีได้ ประมาณนี้นะ และสกิล E ของ Clorinde เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นการพุ่งไปข้างหน้า หรือว่าพุ่งใส่ monster และทำ damage ธาตุไฟฟ้าใส่ monster ที่พุ่งผ่าน ซึ่งทั้งการโจมตีปกติ และก็การใช้สกิล E ในสถานะนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดยิบย่อยอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะขออธิบายย่อๆให้เข้าใจง่ายละกัน เมื่อ Clorinde ทำการโจมตีปกติในขณะที่อยู่ในสถานะ Night Vigil ไม่ว่าจะโดนหรือว่าไม่โดน monster Clorinde จะได้รับ Bond of Life เป็นจำนวนหนึ่ง สังเกตได้จากกรอบสีแดงๆที่ขึ้นมารอบๆหลอดเลือดนะ โดย Bond of Life ที่เราได้จากการโจมตีปกติเนี่ยจะสามารถขึ้นได้ถึงแค่ครึ่งหลอดเลือดนะ ส่วนสกิล E ที่เราสามารถกดแล้วก็พุ่งทำ damage ใส่ monster ได้ จะมีความแรงอยู่ 3 ระดับ ขึ้นอยู่กับจำนวน Bond of Life ที่เรามี ถ้าเรากดตอนที่ Clorinde ไม่มี Bond of Life เลย damage จะเบาที่สุด ถ้าเรากดตอนที่ Clorinde มี Bond of Life นิดนึง damage ก็จะแรงขึ้นมา Clorinde จะ heal ตัวเองตามค่า Bond of Life และค่า Bond of Life ทั้งหมดที่มีเนี่ยก็จะหายไป และถ้าเรามี Bond of Life ประมาณครึ่งหลอดเลือด damage ก็จะแรงที่สุด และการ heal จาก Bond of Life เนี่ยก็จะเยอะมากขึ้น แบบในคลิปนะทางด้านขวา ที่ Bond of Life มีประมาณครึ่งหลอด damage จะกระจายออกเป็น 3 ฮิต รวมๆแล้วเนี่ยจะแรงกว่าทางด้านซ้ายที่ไม่มี Bond of Life เลย และถ้าหาก Clorinde ได้รับการ heal ในขณะที่อยู่ในสถานะนี้ Clorinde ก็จะเปลี่ยนการ heal ให้กลายเป็น Bond of Life แทน หรือก็คือ Clorinde จะไม่สามารถได้รับการ heal จากตัวละครตัวไหนได้เลย ถ้ายังอยู่ในสถานะ Night Vigil จะสามารถรับ heal ได้จากการกดสกิล E ของตัวเองเท่านั้น ฟังถึงตรงนี้อาจจะเริ่มงงกันแล้วนะ เดี๋ยวผมขออธิบายรวบยอดอีกรอบแล้วกัน หลังจากกดสกิล E การโจมตีปกติของ Clorinde จะเพิ่ม Bond of Life ให้ตัวเองทุกครั้ง เพิ่มได้สูงสุดครึ่งหลอดเลือด สกิล E จะสามารถกดอีกได้เรื่อยๆ แต่ถ้ากดในขณะมี Bond of Life ก็จะแรงขึ้น และก็ heal ตัว Clorinde เอง และ Clorinde จะไม่สามารถรับการ heal จากตัวละครตัวอื่นได้ในสถานะนี้อ้อแล้วก็ damage ที่ Clorinde ทำทั้งหมดในขณะที่อยู่ในสถานะ Night Vigil เนี่ย จะนับเป็น normal attack damage ทั้งหมดนะ ถัดมา Elemental Burst เป็นสกิลที่เรียบง่ายมาก เมื่อกดเนี่ย Clorinde จะได้ Bond of Life ขึ้นมาเป็นจำนวนหนึ่ง และก็ทำ damage ไฟฟ้าเป็นวงกว้างใส่ศัตรู ถัดมา passive เลื่อนขั้นที่ 1 เมื่อเราทำปฏิกิริยาธาตุเกี่ยวกับไฟฟ้าใส่ monster damage ทั้งหมดของ Clorinde เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20%ของค่าพลังโจมตี สามารถ stack ได้ 3 ครั้ง และเพิ่มสูงสุดได้ 1,800 หน่วย ต่อมา passive เลื่อนขั้นที่ 4 เมื่อ Clorinde มีค่า Bond of Life มากกว่าหรือเท่ากับครึ่งหลอดเลือด และเกิดการเปลี่ยนแปลงของค่า Bond of Life นะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง Clorinde จะได้รับค่า Crit Rate เพิ่มขึ้น 10%เป็นเวลา 15 วิ สามารถ stack ได้สูงสุด 2 ครั้ง และในขณะที่ Clorinde อยู่ในสถานะ Night Vigil Clorinde จะได้รับค่า Bond of Life จากการ heal เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ก็คือยิ่งเราทำปฏิกิริยาธาตุเนี่ย damage ของเราก็จะยิ่งแรงขึ้น สกิลนี้เนี่ยก็ช่วยเพิ่ม Crit Rate ให้ Clorinde ได้นะ และก็ช่วยเพิ่มค่า Bond of Life ให้ Clorinde ได้นิดหน่อย สุดท้าย passive อรรถประโยชน์ เมื่อเรามี Clorinde อยู่ในทีม ไอเทมประจำ Fontaine ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะขึ้นมาตาม minimap ก็ช่วยในการสำรวจหรือว่าเก็บไอเทมได้เยอะเลยทีเดียว โอเค ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับสกิลคร่าวๆของ Clorinde ถ้างั้นเรามาดูวิธีการเล่นกันดีกว่า วิธีการเล่น Clorinde เนี่ยก็เหมือน main DPS ทั่วไปเลย ก็คือเป็นตัวปิด rotation เริ่มมาเนี่ยเราก็จะให้เพื่อนๆเป็นตัว setup นะ แปะธาตุกางโล่ buff damage ให้เรียบร้อย แล้วค่อยสลับ Clorinde ออกมาเล่น โดยวิธี combo ของ Clorinde เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน แบบแรกนะเป็นแบบที่ง่ายที่สุด ก็คือสลับ Clorinde ออกมา เปิดด้วย Elemental Burst จากนั้นกด Skill E ตีปกติ 3 ครั้ง และกด Skill E 1 ครั้ง ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะ คือการโจมตีปกติ 3 ครั้ง และตามด้วย Skill E ถ้าถามว่าทำไมต้องโจมตีปกติ 3 ครั้งค่อยกด Skill E ไอการโจมตีปกติ 3 ครั้งเนี่ยจะทำให้เราได้ตัว Bond of Life ถึงครึ่งหลอดเลือดพอดีทำให้ damage ของ Skill E ที่เรากดเนี่ยแรงที่สุดนั่นเอง ก็ combo นี้นะโจมตีปกติ 3 ครั้งตามด้วย Skill E จะสามารถทำได้ 6 ครั้งพอดีเป๊ะ ก่อนที่ Clorinde จะออกจากสถานะ Night Vigil เลย ส่วนอีก combo นะจะแตกต่างออกไปนิดเดียว ก็คือการเปิดด้วย skill Ultimate และตามด้วย skill E แหละ แต่หลังจากที่เรากด skill E เนี่ยก็ให้กด skill E ตามอีกหนึ่งครั้งทันที เพราะว่าเราจะได้ Bond of Life มาจาก skill Ultimate อยู่แล้ว จากนั้นก็กลับไปทำ combo เดิมนะโจมตีปกติ 3 ครั้ง ตามด้วย skill E เหมือนเดิม ก็จะทำ combo เต็มๆได้ประมาณ 5 ครั้งนะ ส่วนครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะไม่สามารถกด skill E ได้ เพราะว่าเรากด skill E ไปแล้วตอนเริ่ม combo ประมาณนี้นะ combo เสร็จก็สลับไปเล่นเพื่อน set up ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมาเล่น Clorinde เหมือนเดิม ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่น ต่อมาเรามาดูแนวทางการปั้นกันเลยดีกว่า ก็ขอเริ่มต้นด้วยลำดับการอัพสกิลเหมือนเดิม ตัว damage ของ Clorinde เนี่ยจะมาจากสกิล E ซะส่วนใหญ่ ก็ให้เริ่มอัพที่สกิล E ก่อน จากนั้นอัพ Ultimate Skill และสุดท้าย Normal Attack เนี่ยจะอัพหรือไม่อัพก็ได้ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ Artifact แล้วก็อาวุธ ผมก็ต้องขอเริ่มต้นด้วย status สำคัญก่อนนะสำหรับ Clorinde เนี่ยจะมี status สำคัญอยู่ 3 ค่าด้วยกัน คล้ายๆกับ DPS ทั่วไปเลย ก็จะมี Crit Rate Crit Damage แล้วก็ค่าพลังโจมตี ตัว Crit Rate ขั้นต่ำให้ทำอยู่ที่ประมาณ 50% แต่ว่าขั้นแนะนำเนี่ยก็ให้ทำอยู่ที่ประมาณ 60-70% นะ ส่วน crit damage เนี่ยก็ให้ทำประมาณ 200%ขึ้นไป และค่าพลังโจมตีก็พยายามดันให้ถึง 2,000 จะดันสูงกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าอย่าเกิน 3,000 มันจะเป็นจุดที่เลยจุดคุ้มค่าไปแล้วนะ ใน 3 status นี้เนี่ยผมก็แนะนำให้เริ่มปั้นที่ crit rate ก่อนนะ ค่อนข้างเป็น status ที่สำคัญ ก็ประมาณนี้นะสำหรับค่าสถานะที่ควรปั้นให้ Clorinde มาเรามาดู artifact กันดีกว่าสำหรับ artifact นะ เซตที่เหมาะกับ Clorinde มากที่สุดเนี่ยจะเป็น Fragment of Harmonic Whimsy จะเพิ่มพลังโจมตีให้ Clorinde นะ แล้วก็จะเพิ่ม damage ให้อีก 54%อีก 2 เซตที่น่าใช้เนี่ยจะเป็น Thundering Fury แล้วก็ Gladiator ตัว Thundering Fury เนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage ไฟฟ้า แล้วก็ damage ปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งหมด เหมาะกับการนำไปเล่นทีมปฏิกิริยาธาตุไฟฟ้า ส่วน Gladiator เนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่ม damage การโจมตีปกตินะ ซึ่งเป็น damage หลักของ Clorinde อยู่แล้ว อีกเซตหนึ่งที่ Clorinde พอใส่ได้เนี่ยก็จะเป็นเซตผสมนะ เป็น 2 Attack 2 Attack หรือว่า 2 Attack 2 ไฟฟ้าก็ได้ เซตผสมนี้เนี่ยให้เราใส่ตอนหา Artifact 3 เซตบนไม่ได้ หรือว่าถ้าออฟรองสวยๆเลยเนี่ยก็สามารถใส่ได้ แต่ถ้ามี Artifact 3 เซตบนที่ออฟรองสวยกว่าเนี่ย damage ก็จะเยอะกว่านะ ในส่วนของ Main Stat ของ Artifact ชิ้นนาฬิกา ถ้วย และก็หมวก นาฬิกาเนี่ยให้ใส่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ถ้วยก็ให้ใส่เป็นโบนัส damage ไฟฟ้า และหมวกเนี่ยก็ให้ใส่เป็น Crit Rate หรือว่า Crit Damage ก็ได้ ส่วน Stat รองให้เรียงลำดับความสำคัญเป็น Crit Rate Crit Damage Attack เปอร์เซ็นต์ Energy Recharge แล้วก็ Elemental Mastery ถัดมาเรามาดูอาวุธกันดีกว่า อาวุธที่ผมแนะนำให้ Clorinde ใส่เนี่ย หลักๆก็จะเป็นอาวุธที่ให้ stat Crit Damage Crit Rate หรือว่า Attack เปอร์เซ็นต์นะ แน่นอนว่าอาวุธที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นอาวุธประจำตัว แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ มีตัวเลือกเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่ craft ได้ อาวุธที่ได้มาจากการเติม BP หรือว่าอาวุธที่สามารถไปซื้อได้ผ่าน Paimon Shop แล้วก็จะมีอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะที่ Clorinde พอจะใส่ได้ นั่นก็คือ Skyward Blade ช่วยเพิ่มทั้ง damage แล้วก็ความเร็วของการโจมตีปกติ แถมได้ค่า Crit Rate เพิ่มมานิดหน่อยด้วย ประมาณนี้นะสำหรับอาวุธ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนั่นก็คือแนวทางการจัดทีมสำหรับทีมของตัว Clorinde เนี่ยค่อนข้างจะมีหลากหลายนะ ก็จะมีตั้งแต่ Electro Charge ที่ช่วยในส่วนของการชาร์จพลังงานสกิล Ultimate Overload กับ Quicken ที่เน้น damage ปฏิกิริยาธาตุ Quick Bloom กับ Hyper Bloom ที่มี damage จากเม็ดมะเฟืองแถมมาด้วย ทีม National ก็เล่นได้ หรือว่าจะเป็นทีมที่เน้น damage ของ Clorinde จ๋าๆอย่าง Hyper Carry ก็เล่นได้ ทีมที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเป็นแค่ตัวอย่างทีมเท่านั้นนะ ทุกคนสามารถแทนที่หรือว่าจัดใหม่ได้ตามความเหมาะสมเลย โอเคครับ เป็นไงกันบ้างก็จบไปแล้วนะสำหรับไกด์ Clorinde ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอโชคดีในการปั้น Clorinde และมีความสุขกับการเล่นเกม สวัสดีครับ